สวัสดีค่ะเด็กๆ จะเจอพุ่มตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้พุ่มตาลมีนิทานแล้วก็กิจกรรมเล่าไปพับไปมาให้เด็กๆได้ร่วมทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลย เรามาดูอุปกรณ์ในการพับกระดาษครั้งนี้กันค่ะ มีกระดาษแล้วก็ ปากกาหรือว่าดินสอก็ได้ แล้วก็มีกรรไกรด้วยนะคะ เรามาดูการพับนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยม เด็กๆสามารถใช้กระดาษอะไรก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระดาษสี อาจจะเป็นกระดาษธรรมดาสมุด เด็กๆฉีกออกมาแล้วทำตามพื้นตาลเลยนะคะ โดยพับจากมุมหนึ่งมาหาอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เบาๆ แต่ว่าไม่ต้องกดลงแรงนะคะ จากนั้นเด็กๆลองใช้ ดินสอนะคะ ขีดเส้นตรงเส้น ให้มันเป็น เส้นล่างไว้เพื่อที่เราจะใช้ในการตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรนะคะ ตรงนี้เด็กต้องระมัดระวังนะคะ หรืออาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วย ดูแลนะคะ ในการตัดกรรไกรเด็กๆอาจจะยังทำไม่ได้ จากนั้นเราก็จะได้เป็นกระดาษ สี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราไปพับกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับกระต่าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าที่กว้างใหญ่ไพศาล มีลูกสุนัขจิ้งจอกกับลูกกระต่ายเป็นเพื่อนรักกัน ในทุกๆวันทั้งสองจะชวนกันมาเล่นที่ภูเขาแห่งนี้เป็นประจำ วันนี้ก็เช่นกัน ทั้งสองปีนไปบนภูเขาด้วยกัน วันนี้เราจะเล่นอะไรกันดีล่ะ ลูกกระต่ายถามขึ้น เรามาเล่นซ่อนแอบกันดีไหม ลูกสุนัขจิ้งจอกเสนอความคิดเห็น จากนั้น ทั้งสองจึงตกลงกัน ว่าจะเล่นซ่อนแอบโดยให้ ลูกกระต่ายปิดตาแล้วให้ลูกสุนัขจิ้งจอกนั้นเป็นคนไปแอบ แอบให้ดีๆนะ เดี๋ยวเราจะนับ1 ถึง 10แล้วนะ ลูกกระต่ายพูดขึ้น จากนั้นลูกสุนัขจิ้งจอกก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งลงไปด้านล่างของบนภูเขา เพื่อที่จะแอบลูกกระต่าย บนภูเขาลูกกระต่ายก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรานับถึง10แล้ว เราจะไปหาแล้วนะ ลูกกระต่ายลืมตาขึ้นแล้วเดินหาลูกสุนัขจิ้งจอกทั่วบนภูเขา แต่เดินไปทางซ้ายทางขวาทีก็ไม่เจอลูกสุนัขจิ้งจอกเลย จากนั้นลูกกระต่ายก็ลงมาด้านล่าง เพื่อที่จะมาหาลูกสุนัขจิ้งจอก แต่ก็หาเท่าไรก็หาไม่เจอสักที จึงปีนขึ้นไปบนภูเขาด้านฝั่งขวา แล้วก็รีบวิ่งไปหาลูกสุนัขจิ้งจอก เธออยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลย จากนั้นลูกกระต่ายก็เดินเดินไปเรื่อยๆ แต่ไม่ทันระวัง จึงสะดุดก้อนหินกลิ้งตกลงมาอย่างด้านล่างของภูเขาฝั่งซ้ายมือ โอ้ยเจ็บจังเลย แล้วลูกสุนัขจิ้งจอกอยู่ไหนเนี่ย มองหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ลูกกระต่ายจึงปีนขึ้นไปกระโดดขึ้นไปบนภูเขาฝั่งซ้าย หาไม่เจอเลย เธออยู่ไหนนะ มองหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็หาไม่เจอสักที ลูกกระต่ายน้อยรู้สึกท้อใจมากๆเลย ที่หาลูกสุนัขจิ้งจอกไม่เจอ แต่แล้วก็มีเสียงเดินมาจากข้างหลัง ลูกกระต่ายจึงหันหลังกลับมา ปรากฏว่าเจอกับลูกสุนัขจิ้งจอกนั่นเอง เด็กๆคะ เด็กๆได้สุนัขจิ้งจอกเหมือนครูน้ำตาลไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตกแต่งใบหน้าให้กับพี่สุนัขจิ้งจอกกันค่ะ โดยใช้ดินสอวาดปากแล้วก็คิ้วตาได้เลยค่ะ เด็กๆสามารถวาดได้ตามจินตนาการตัวเองเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนของครูน้ำตาลก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จะได้สุนัขจิ้งจอกแบบนี้นี่เอง สุนัขจิ้งจอกของเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมฝากให้คุณพ่อคุณแม่ส่งให้ครูน้ำตาลดูทางไลน์ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วครูน้ำตาลต้องขอตัวไปพับสุนัขจิ้งจอกเพิ่มเพื่อจะได้มีสุนัขจิ้งจอกเยอะๆนะคะ วันนี้ครูน้ำตาลไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ